สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะสอนออกของนะครับขั้นแรกก็ต้องออกรองเท้าสองข้างครับ แบบนี้นะครับนี่ออกสองข้างแบบนี้เลย เดี๋ยวเมื่อกี้ เทสหนึ่งสองสามโอเค นี่ครับรองเท้าสองข้าง อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ออกจากนั้นให้คุณออกเกาะดีๆนี่ เกาะนี้เลย ก็ถือว่าดีเลยถ้าคุณออกของนี่คุณมีโอกาสชนะสูงนะ ต่อไปครับถ้าคุณเล่นแวนคุณต้องออกดาบครับคุณไม่ต้องออกปืนหรอก ปืนกากต้องออกดาบครับ นี่แหละวิธีการเล่น ROV ที่ถูกต้อง เอาละเราจะเริ่มกันตอนนี้เราก็ออกของเสร็จแล้วจากนั้นเราก็ไปสู้กับมันเลย ที่มันเป็นใครอะฟลอเรนติโน่เหรอ เจอด้วย เออยิงไม่ออกยิงไม่ออกยิงไม่ออก ไม่ออก ไม่ออกเลยดิ ไม่ฟอร์เรนไม่อย่าละ ออกของไม่เป็นก็ไม่ว่านะ